สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์กลางของกุฤษีกัน ซึ่ง พิมพ์ของกุฤษีกับกุเวชพิกุลก็คือจะเป็นพิมพ์เดียวกัน พิมพ์กลางพิมพ์ตื้น แต่จะแตกต่างกันที่เนื้อ ตามที่ผมดูจะแตกต่างกันที่เนื้อเท่านั้น ซึ่งลักษณะของ ของกุฤษีลักษณะของ เนื้อจะเป็นแบบนี้ ซึ่งพระพวกนี้ก็คือคนที่แบ่งให้ก็บอกว่าเป็นนักเล่นยุคเก่า เราดูบอกได้มาจากคนที่เขา หาเขาอะไรอย่างนี้เขาแบ่งให้มา เอามาศึกษากัน เป็นของ ซุ้มกอพิมพ์ตื้นพิมพ์กลางพิมพ์ตื้นของกุฤษีเรามาดูเรามาศึกษากันว่าเป็นยังไงยังไง ซึ่งพระพวกนี้แต่ก่อนผมก็ไม่ให้เอามาให้ดูหรอกเพราะผมซื้อมามองนี่ว่าพวกนี้ก็เขาก็ค่อนข้างแพงแต่เมื่อเรารู้ว่าเขาไม่เล่นกัน เรารู้เราก็ปรับราคาซื้อให้ถูกลงอย่างนี้เล่นในเชิงอนุรักษ์เราไม่ได้เล่นในเชิงแบบพ่อค้า เล่นแบบนี้ก็คือซื้อมาขายไม่ได้มีเงินเท่าไหร่ที่เขาพูดกัน ก็ไม่พอซื้อ เรามาดูเรามาศึกษากันว่าเป็นยังไง เป็นนางเป็นกำแพงซุ้มกอ พิมพ์กลางพิมพ์ตื้นกัน เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงซึ่งองค์นี้ เป็นองค์ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว เรามาดูลักษณะของเนื้อ จริงๆแล้วพิมพ์นี้ก็คือจะมีจุดสังเกตเป็นจุดๆเป็นเม็ดๆอยู่แถวนี้ และจุดอื่นมีไหมก็มีอยู่แต่ผมไม่ขอบอกแล้วกันให้ดูเพราะพวกนั้นก็คือ พวกนี้มันแล้วแต่ถ้าสึกก็อาจจะมองไม่เห็นอย่างนี้ เราก็ดูเนื้อดูพิมพ์ดูฟอร์มพระเป็นหลัก เป็น กำแพงซุ้มกอพิมพ์กลาง พิมพ์ตื้นของกุฤษีซึ่งผมจะมองในแง่ว่า เป็นพิมพ์เดียวกันกับกุวัดพิกุลแต่จะต่างเนื้อเท่านั้นเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงทำไมถึงต่างเนื้อ เราอาจจะ พระยืมแม่พิมพ์หรืออะไรมาทำเพราะพวกนี้ก็เป็นการคาดคะเดา คาดคะเนผมแต่นี่ก็คือพระที่ได้มาจาก ถือว่าชัดเจนคนที่เขาได้มานะพระพวกนี้ก็คือแต่ก่อนผมซื้อเข้าราคาค่อนข้างแพงอยู่ แต่เมื่อเรารู้ว่า เขาไม่เล่นกันก็ปรับราคาซื้อมาถูก แต่เจอไหมเจอนานๆครั้ง สี่ห้าปีเจอองค์หนึ่งอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเจอองค์หนึ่งที่จะซื้อได้ในราคาพระเก๊หรือแพงกว่าพระเก๊หน่อยหนึ่งอย่างนี้ เป็นกำแพงซุ้มกอ พิมพ์กลางพิมพ์ตื้น ลักษณะองค์ เรามาดูองค์ที่สองกัน องค์นี้จะมองเห็นจุดสังเกตชัด จุดๆเป็นเม็ดๆจะมองเห็นอยู่ว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ เป็นพิมพ์กลางพิมพ์ ตื้นของกุฤษีซึ่งเป็นเนื้อพิมพ์ก็คือพิมพ์เดียวกันกับกุวัดพิกุลนั่นแหละ จุดสังเกตต่างๆลึกๆก็คือจะเหมือนกันแต่ผมไม่บอกว่า จุดยังไงเพียงแต่บอกอย่างนี้ เราดูฟอร์มดูเนื้อ เวลาซื้อก็น่าจะพอได้แล้วดูอายุดูอะไรกันแต่จุดอื่นลึกๆก็คือผมขอเอาไว้ดู ด้วยตัวเองเพราะถ้าบอกไป มันมันเพราะตอนนี้มันมีการทำพระเก๊พระอะไรออกมา คนที่จะโดนก็คือตัวผมเองนั่นแหละ ก็เลยเอาไว้ป้องกันตัวเอง นี่ด้านหลังของ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์กลางกุ ฤษี ลักษณะของเนื้อพระเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ องค์นี้ก็คือมาดูมาศึกษากันเพราะภาพพวกนี้ตอนผมแบ่งมาก็มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไร มีหลายพิมพ์อยู่เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เพียงแต่ตรงนี้ พระพิมพ์ก็มีสวยมีไม่สวยแบบหลายๆคนมองในแง่ว่าพิมพ์เด๋อๆอย่างนี้ มีไหมมี ผมซื้อมาตอนซื้อมาก็ซื้อมาศึกษาราคาก็ถือว่า ไม่ได้เต็มพอซื้อได้แต่ไม่ใช่พระเก๊ ก็คือหลักหลักหมื่นหรือหลักอะไรอย่างนี้ นี่ จุดสังเกตองค์นี้เป็นเนื้อผ่าน นี่เราจะมองเห็นยิบยิบที่ลักษณะก็คือมองในแง่ว่า เอามาให้ดูหลายๆองค์เพื่อที่จะดูเนื้อดูอะไรกัน พระพวกนี้ผมซื้อมาก็ซื้อมาหลายองค์เพื่อเอามาดูมาเปรียบเทียบ แล้วก็รอซื้อพอเมื่อรู้ว่าเขาไม่เล่นกันเขาตีเป็นพระเก๊เราก็ซื้อในราคา พระเก๊หรือแพงกว่าพระเก๊หน่อยหนึ่งเพื่อให้ได้ของอย่างนี้ เนื้อเนื้อเขียวผ่าน ด้านหลัง ลักษณะ ของพระ กำแพงซุ้มกอพิมพ์กลางพิมพ์ตื้นของกุฤษี ลักษณะเขียวผ่าน มาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงยังไงถือว่าเอามาดูมาศึกษาคนไหนมองในแง่ว่า ผมดูเป็นพระแท้ คนไหนมองเห็นผมก็คือมาสะสมได้ เพราะตอนนี้ผมก็รอซื้อเฉลี่ยในราคาที่ แพงกว่าพระเก๊หน่อยหนึ่งไม่ได้ซื้อเหมือนเต็มๆเหมือนอย่างนี้ อย่างนี้ผมซื้อกับคนที่เขาเป็นมาเป็นตัวอย่าง แล้วเราอยากรู้จักเขาอย่างนี้ก็ซื้อแพงนิดนึง นี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่บอกว่าซอกแขนมีรอยอย่างนี้ ลักษณะจุดสังเกตก็คือ เราจะมองเห็น เส้นตรงนี้ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งของ กำแพงซุ้มกอพิมพ์กลางของกุ ฤาษี พระจะต่างที่บอกว่าพิมพ์แบบเดียวกันจะต่างกันที่เนื้อ จุดสังเกตต่างๆอย่างนี้ มีอย่างนี้มีเส้นมีอะไรหลายๆจุดอยู่ เดี๋ยวเราค่อยดูกันว่าเป็นยังไงดูแค่นี้ก็มองอย่างนี้ว่า สามารถซื้อได้แล้วอะเพราะตอนนี้พระผมมองคือ พระแท้ยังโดนตีเกอยู่ของเกไม่มีหรอก ผมมอง แต่เป็นพระแท้โดนตีเกนี่แหละ เราก็สามารถซื้อได้เพราะผมก็มอง ผมซื้อเพื่อที่จะเฉลี่ยราคาก็สี่ห้าปีสามสี่ปีซื้อได้องค์หนึ่งอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเพราะแต่ก่อนผมก็ไม่อยากบอก เพราะเราต้องการเฉลี่ยซื้อเฉลี่ยในราคาถึงแม้คนอื่นเขาจะดูว่าเป็นพระ เก๊เราเล่นในเชิงอนุรักษ์ ผมดูเป็นพระแท้ก็ซื้อเข้าเฉลี่ยเข้าในราคาที่ถูกลงอย่างนี้ ซึ่งหลายๆคนก็คือ มีการพูดกันบอกว่า มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อถ้าเล่นแบบนี้ผมก็มองเออ เราเอาพระเอาเงินจากการทำธุรกิจมาขายได้ก็มาเล่นพระมาสะสมพระ ขายได้ก็ดีขายไม่ได้เราก็เก็บเพราะถือว่าของดี เรามาดูพระกำแพงเพชรมีประวัติการสร้างมีอะไรชัดเจนอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นกำแพงซุ้มก่อ กุฤาษีซึ่งจะแตกต่างเป็นเดียวกันกับของกุวัดพิกุลนั่นแหละ แต่แต่แต่จะแตกต่างกันที่เนื้อ เรามาดูซอกแขนอย่างนี้ เป็นกำแพงซุ้มก่อกุฤาษี แล้วเรามาดูเปรียบเทียบกับองค์นี้ เป็นองค์ที่ผมซื้อมาจาก คนขายพอซื้อมากับนางกำแพง พอนางกำแพงมองเห็นความเก่าองค์นี้ซื้อมามาดูเป็นตัวอย่าง พอตอนเราซื้อเราก็ไม่กล้าซื้อหมด ก็ซื้อมาเป็นตัวอย่างเห็นพิมพ์ถูกต้อง เมื่อกลับมาถึงบ้านดูละเอียดละเอียดแล้วจะกลับไปซื้อใหม่หาคนขายไม่เจอ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน องค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันซอกแขนมีโลอย่างนี้ มีจุด ข้างแขนก็มีมีเส้นอย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้เป็นพิมพ์เดียวกันกับกุวัดพิกุลกับกุฤาษี พระองค์นี้จะมีภาพที่มีเปลือกอยู่ เพราะ คนขายก็ไม่ระบุว่าเป็นกุไหนแต่เรามองดูผมดูเป็นพระแท้ หากุว่าเออเป็นอะไร ถ้าจริงๆแล้วผมมองคือนางกำแพง พิมพ์ตรงกันกับกุวัดพิกุล ผมก็ตีเข้าวัดพิกุลนั่นแหละแต่เป็นพระที่ยังมีเปลือกอยู่ ข้างหลังมีคราบกุมีอะไร เรามาดูเป็นของ ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไร แต่นะ ตอนผมซื้อมามองอย่างนี้ว่าเป็น พร้อมกันกับนางกำแพง แต่นางกำแพงเป็นพิมพ์เดียวกันกับกุวัดพิกุลและ พระหักก็เนื้อแบบของกุวัดพิกุลที่หักที่เปรียบเทียบกันเดี๋ยววันหลังก็คือเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูมาเปรียบเทียบเนื้อที่หักให้ดูของกุวัดพิกุลกับองค์นี้ เป็นพระนางเปรียบเทียบให้ดูว่าเป็นยังไงอย่างนี้ เป็นของกุไม่รู้พอคนขายก็บอกว่าซื้อกับเด็กมา พอผมจะไปซื้อใหม่พอกลับมาดูที่บ้านเราชอบคิดว่าเป็นพระแท้เหมือนกับของกุวัดพิกุลกุฤษี จะกลับไปซื้อก็หาคนขายไม่เจอ